วันนี้เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพานพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติ โดยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่กล้าหาญเสียสละ ทรงนำกองทัพไทยกระทำยุทธหัตถีกับข้าศึกจนได้รับชัยชนะเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 เมื่อทรงเสร็จสิ้นสงครามยุทธหัตถีแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสถูปเป็นอนุสรณ์ไว้ที่ทุ่งหนองสาหร่ายตำบลตะพังตรุเรียกว่าเจดีย์ยุทธหัตถี โดยในวันที่ 18 มกราคมของทุกปีถือเป็นวันยุทธหัตถีหรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงนำพาประเทศไทยให้ดำรงเอกราชจวบจนปัจจุบัน